รถ Subaru เพิ่มยอดขายด้วยการโฟกัส LGBTQ คือสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วอะในอเมริการถ Subaru นี่คือแม่งอยู่อันดับประมาณ ยี่สิบสอง เขาก็เลยไปเริ่มแบบทำ research แล้วเอาเอาจริงเอาจังเลยดูสิในรัฐไหนเมืองไหน Subaru เนี่ยขายดีที่สุดเขาก็รู้แล้วงั้นเราเริ่มวิจัยจากเมืองนี้แหละแมสซาชูเซตส์ไอคนเอาวิจัยแม่งก็กลับมาบอกว่าเออคุณ Subaru ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเจ้าของรถคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงหมดเลย Subaru ยังตกใจไม่พอไอไอเจ้าหน้าที่วิจัยก็บอกว่า
อ่า
Subaru ครับผมเป็นเกย์และเกย์และเลสเบี้ยนทุกคนที่ผมรู้จักขับ Subaru อะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
Subaru แม่งมาฉีกเลย ทุบโต๊ะแล้วบอกว่า โอเค งั้นกูจะโฟกัสไปที่กลุ่มเลสเบี้ยนเนี่ยพอทำปุ๊บเขาโฟกัสปุ๊บเขาก็ทำออกแบบโฆษณาขึ้นมาแล้วให้มัน relate กับกลุ่มเลสเบี้ยนแต่ว่าก็ไม่ได้กีดกันลูกค้าเก่านะก็คือออกแบบโฆษณาเช่น
อืม อืมอืม
เป็นโฆษณาที่แบบออกไป camping กัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ก๊อปปี้มันเป็นประมาณว่าออกไปใช้ชีวิตอย่างเปิดเผย หรือโฆษณาบางอันก็เป็นแบบว่าก๊อปปี้คือนี่ไม่ใช่ตัวเลือกแต่ถูกสร้างมาแบบนี้อ่าอะไรคือยัง
อ่า
peak ไม่พอคือนอกจากทำโฆษณาเหล่านี้คือเขาไปเลือกคนหนึ่งมาเป็นพรีเซนเตอร์ก็คือคุณมาติน่าฟาติโลวาคือเขาเป็นนักเทนนิสผู้หญิงดังมากเมื่อก่อนเขาเป็นคนแรก
อืม อืมอืม
ๆ สมัยนั้นที่เปิดตัวว่าเขาเป็นแบบว่าความหลากหลายทางเพศอะไรเงี้ยซึ่งผลปรากฏคือเชื่อปีนั้นก็คือ
อืม
Subaru มันยอดขายแบบถล่มทลายสุดๆ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็สนับสนุนเรื่อง LGBTQ มาจนถึงทุกวันนี้เลยนะแบบว่ามี Pride Month มีอะไรเงี้ยเขาก็ไปสนับสนุนตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วแบบผมคิดว่ามันเป็นการตลาดที่แบบสุดยอดมากๆ
อืม Power ของ Pride ครับ Power ของ Pride
yes.